สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโปรแกรมวิวนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ โอเค ก็ มาต่อกันที่ โปรแกรมในการ ในการ เสริมสร้างเสียง วิดีโอให้กับคอมพิวเตอร์ ของเรานะครับ อ่ะ P the order bottom for order เอา พันเวอร์ชัน full โอ้ แม่งซื้ออีก ถ้าปรับสุดได้ต้องออเดอร์นะ อืม อ่ะ เอาเข้าไป เสียเงิน โปรแกรมเสียเงิน ก็ <coughs> โอเค มาเข้าเรื่องครับ อธิบายกันดีกว่า ก็เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการ อ่า ปรับแต่ง เสียงในคอมพิวเตอร์นะครับ ง่ายๆ ก็ จะ ในเรื่องของเบส พวกเสียงทุ้ม เสียง อ่า เรื่องต่างๆ Audio เสียงสั่น เสียงอะไรก็ทำได้ แล้วก็ใช้ จะมีในการเพิ่ม เพิ่ม อ่า ความดังของเสียงคอมพิวเตอร์ให้ดู ดูดีครับ ดูดีและชัดเจน อันนี้ก็ระบบ Speaker อันนี้ผมใส่หูฟังอยู่ แต่อันนี้ยังกดใช้งานไม่ได้ครับ ก็ ยังมีหลายส่วนที่ถูกปิดไป พวกนี้ก็จะเป็นแบบ อ่า เป็นแบบพวก Full Version นี่ครับ เป็นแบบ Headphone ก็ใส่หูฟังก็เปิดใช้งานไม่ได้ครับ ในโหมดนี้ เพราะว่า ยังเป็นตัว demo โอเคครับ ก็จะบอกว่าเป็นอีกตัวหนึ่งใน ในการที่ใช้ในการเปิดเสียงเพลง ทำให้เสียงดัง อ่ะ ลอง ผมลองเปิดเพลงดู อันนี้ผมลอง ผมลองเปิดเพลง คราวนี้ อ่ะ ลองเปิดดู นี่ครับ โห ดังดัง นี่ครับ ปรับเสียงให้มัน มันดีขึ้นนะ เสียงคอมให้มันดังแบบ เสียงเบส เสียงทุ้มมันดีขึ้นนะ อันนี้ปรับ ผมปรับ ไดนามิก ให้มันลดลงก็ ทำให้มัน อ่า เสียงก็จะรู้สึกเบาขึ้นครับ ไม่ ไม่ดังเกินไป ถ้าเกิดผมปรับ ไดนามิก ก็ บางทีหู หูนี่ อาจจะแตกเลย เพราะว่า ผมใส่หูฟังอยู่ครับ แต่เกิดว่าใส่ลำโพงก็ไม่เป็นไรอะ แต่เกิดใส่หูฟังนี่แบบ หูได้แทบแตกอะ ก็ลดมา อันนี้ก็ ระดับ อ่าตำแหน่งเสียง balance แบบคล้ายๆเหมือนแบบ เสียงอ่า ระหว่างเสียงระหว่างหูซ้ายกับหูขวา อันนี้แบบ สเปคอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร Music try to อ๋อจังหวะระดับจังหวะเสียง อ๋อโอเคครับ อันนี้แบบธรรมดา นี่ครับก็ ทั้งหมดก็ไม่มีอะไรมากครับ โปรแกรม เพิ่มเสียงให้กับ ลำโพงนะครับ ให้กับเสียงคอมพิวเตอร์ก็ เป็นโปรแกรมเสริม เป็น gadget ก็ได้ครับ จะว่าง่ายๆก็มันก็ใช้ในการ ปรับ ในเรื่องของเสียงให้มันดูดี ดู ทุ้มแล้วก็ดูแบบเสียงให้มันในคอมพิวเตอร์ให้มันดีขึ้นก็เท่านั้นเองครับ สำหรับโปรแกรมในตัวนี้ ก็ คง ไม่มีอะไรอยากอธิบายมากมายครับก็ลองไปหา ใช้ดูครับหาลองใช้ดูเพราะว่าเป็นโปรแกรมที่ทำให้เสียงคอมพิวเตอร์ ในการ เปิดเพลงหรือว่าดูหนังอะไรก็ทำให้เสียงมันดูดีขึ้นมา เพิ่มประสิทธิภาพของเสียงในคอมให้ดีขึ้นนะครับก็สำหรับโปรแกรมตัวนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็อย่าลืมติดตาม กดไลค์แล้วก็กด follow กันด้วยนะครับ ก็อย่าลืม ติดตามเพจใน Facebook ครับชื่อว่าโปรแกรมวิวกันนะครับเป็นเพจที่เพิ่งสร้างมาใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ